ค่ะ Weekly Report ครั้งที่ 6 นะคะ สัปดาห์ที่ 8 ถึง 12 กุมภาค่ะ สัปดาห์นี้หนิงออกพบลูกค้าทั้งหมด 2 บริษัทนะคะ ก็จะมี Harrison กับ PM Group นะคะPM Group นี่สาย Collection กลับมาแล้วนะคะ ลูกค้าก็ซื้อ test 1โค้ดก่อนนะคะ เนื่องจากว่าจะดู feedback ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่ามี feedback แบบว่ามีลูกค้าสนใจนะคะ เขาก็จะมีการสั่งซื้อเท่าที่คุยกับทางMD นะคะ ก็จะซื้อประมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 10 โค้ดนะคะ เพราะว่ามีหลายโครงการนะคะ ตอนนี้ก็ รอการวางโค้ดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะมีการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ งานของสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมี ตัวคอมมิชชั่นน้องแอมนะคะ เดี๋ยวหนิงจะส่ง เมลไปให้พี่กอบกับพี่แม็กนะคะ ช่วยพิจารณาด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คือสามารถแจ้งได้นะคะ เพื่อที่หนิงจะได้ แจ้งน้องไปจะได้มีกำลังใจในการ ทำยอดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเสนองานตอนนี้นะคะ ก็มีการ เสนองานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหนิงกับน้องแอมนะคะ ก็ได้นำเสนอกับลูกค้าที่คุ้นเคยกันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ ในเรื่องของ proposal ของเราอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ present กับลูกค้าใหม่ๆ ที่เขายังไม่เคยรู้จักเราเนี่ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ต้องสร้าง image กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าในเรื่องของ production เนี่ยมองว่ามันเป็นภาพลักษณ์นะคะ ถ้าภาพลักษณ์เรายังออกมาไม่ดีก็เสี่ยงเหมือนกันที่เขาจะไม่เชื่อถือนะคะ ตอนนี้ก็เลยอยากจะ อยากให้ตัวงานออกมาเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็รวมถึงตัว โลโก้ด้วยอะไรด้วยนะคะ เพราะเวลาส่งงานไปมันก็จะได้ดูดีนะคะ เพราะตอนนี้เราก็ต้องสร้าง image ของบริษัทเราให้มันดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยถ้าพี่ก๊อฟมีโอกาสได้คุยกับพี่แม็กอะไรเงี้ยค่ะอาจจะ ฝากเย็บๆไปหน่อยนะคะ ว่างานจะต้องเร็วนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วหนิงก็ทั้งโทรทั้งอะไรกับพี่แม็กกับฟุกนะคะ ก็หลายครั้งแล้วที่ได้มีการเร่งงานกันไปนะคะ ก็รู้สึกเกรงใจเหมือนกันนะคะ เพราะตามบ่อย นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือฝากพี่ก๊อฟด้วยค่ะ สัปดาห์ต่อไปนะคะ ก็จะมีนัดที่ไดจินะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นลูกค้าที่หนิงนัดเข้าไปคุยเรื่องQ Cellular นะคะ เนื่องจากว่าไดจิเนี่ยคือเขาเป็นเอเจนซี่ให้กับ Isuzu นะคะ ก็ลูกค้ามีความสนใจค่ะ แล้วก็เลยนัดเข้าไปคุยรายละเอียด ที่จะวางโค้ดกันนะคะ ซึ่ง แนวโน้มน่าจะเป็นไปได้นะคะ จากที่คุยโทรศัพท์เนี่ยลูกค้ามีความสนใจอย่างมาก นะคะ แล้วก็ที่ที่2ก็คือไปเคเทรดซึ่งก็จะไปคุยเรื่อง production นะคะ สรุปยอดของเดือน กุมภานะคะ ก็มี Everland 100,000นะคะ Golden Land 450,000 Capital One 25,000แล้วก็ PM Group 25,000นะคะ เดือนกุมภาก็สรุปยอดจนถึง วันนี้วันที่ 12 นะคะ ก็อยู่ที่ 600,000 บาทนะคะ รวมมกรากับกุมภานะคะ อยู่ที่ 795,000 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็น Weekly Report นะคะของหนิงสัปดาห์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ